เป็นยังไงกันบ้าง สื่อจิตสื่อวิญญาณ ญาณทิพย์ ตอนนี้ก็โดนกันเป็นแถวๆโดนกันทั่วหน้า บอกแล้วว่าการเป็นครูบาอาจารย์คนน่ะผมมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า หากเราเป็นครูบาอาจารย์คนแรกๆใหม่ๆเนี่ย มันขลัง มันใช่มันจริง เพราะว่าอะไรรู้ไหม คนที่เป็นใหม่ๆมักจะมีความมุ่งมั่นในการที่อยากจะเป็นครูบาอาจารย์แต่พอได้เป็นไปสักพักหนึ่งสามปีห้าปีอะไรขึ้นไปเงี้ย ความโลภกิเลสตัณหามันเริ่มมาบังตาเริ่มหนาขึ้นหนาขึ้น โดยเฉพาะถ้าเห็นเงินมันจะมีความโลภอย่างมาก อาจารย์หลายๆคนที่เป็นอาจารย์เซเลบที่รายการทีวีปั้นมาสร้างมาหลายๆคนเคยตำหนิเรื่องการสร้างวัตถุมงคลเคยตำหนิเรื่องการสร้างอะไรที่เกี่ยวกับเป็นวัตถุมงคลกับ บรรดาร่างทรงฤาษีหรืออาจารย์ต่างๆเคยด่าเคยว่าเขาหาเงินอย่างโน้นอย่างนี้สร้างวัตถุหาเงินนู่นนี่นั่นสุดท้าย จิตสัมผัสก็มาสร้างวัตถุขายให้ประชาชน เหมือนกันทุกคนครับนักโหราศาสตร์เหมือนกัน สุดท้ายก็มาสร้างวัตถุในการขายเพื่อเลี้ยงชีพตัวเอง ไม่ได้พาดพิงใครครับ บรรดาพวกหมอผีหรือสื่อจิตสื่อวิญญาณญาณสัมผัสญาณทิพย์อะไรพวกนี้สร้างวัตถุมงคลแทบทั้งนั้นถ้าไม่สร้างวัตถุมงคลก็จะไปในเชิงรูปแบบของการรับบริจาคสร้างรับบริจาคเอาเงินไปทำตรงนั้นเอาเงินไปสร้างบุญตรงนี้ทำบุญตรงนี้ต่างๆนานาก็มีพี่น้องประชาชนที่เป็น เอฟ ซี หรือไม่เป็นแฟนคลับของบรรดาหมอผีแล้วก็โหนักโหราศาสตร์เหล่านั้นที่ถูกรายการทีวีปั้นมาสร้างมาจนมีชื่อเสียงโด่งดังจนคนศรัทธาทั้งประเทศ เวลาบอกบุญรับบริจาคหรือสร้างวัตถุมงคลมันก็จะขายง่ายกว่าพวกร่างทรงฤาษีเนี่ยฮะมันเป็นแบรนด์ไงสมมุติว่าอ่ะจุดจุดจุดสัมผัสสร้างวัตถุมงคลนู่นนี่มาเมื่อก่อนก็ด่าพวกร่างทรงด่าพวกอาจารย์ต่างๆด่าพวกฤาษีต่างๆด่าพวกหมอธรรมนู่นนี่นั่นที่เขาสร้างวัตถุมงคลให้กับประชาชนให้ชาวบ้านสุดท้ายตัวมันเองก็มาสร้างให้ขายให้กับประชาชนเหมือนเดิมเนี่ยเขาเรียกว่าถมน้ำลายขึ้นฟ้าหล่นลงมาใส่หน้าผากตัวเองเนี่ยมันมันหนีไม่รอดอาจารย์ทุกตัวสร้างวัตถุมงคลหมดแหละยกเว้นผมอาจารย์จริงยังไม่ได้สร้างเพราะผมไม่ได้มีชื่อเสียงแล้วก็ไม่ได้หากินในการสร้างวัตถุมงคลอะไรพวกนี้ก็เลยไม่ได้สร้างกับเขา จุดจุดจุดญาณทิพย์เหมือนกันที่กำลังเป็นข่าวตอนนี้ รับบริจาคโน่นนี่นั่นมี โอ้โหเยอะแยะเชื่อเถอะว่าถ้ารายการทีวีเขาไม่แฉ ประชาชนก็ไม่รู้ ถ้ามันไม่ผิดเขาก็ไม่แฉ บางทีพวกเนี้ยคนพวกเนี้ย หากินกับความเชื่อของประชาชนพี่น้องความคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากลำบากตากตำ เคยด่าพวกร่างทรงเคยด่าพวกฤาษีไว้ว่าสร้างวัตถุมงคลหลอกขายนู่นนี่นั่นเจิมหน้าผากทำนู่นนี่นั่นมันไม่เป็นมงคลหรอกนู่นนี่นั่น มาสัมผัสวิญญาณมา ญาณทิพย์ดีกว่านู่นนี่นั่นสุดท้ายตัวเองก็ทำกันเองเนี่ย ผมเชื่อว่านักโหราศาสตร์อีกสองสามคนที่ รอคิวจ่อที่จะ เป็นคดีความอยู่มีนะมีนะ สังเกตดูไหมครับ หมอตึ้งทงอ่า confirm อ่า พวกนี้หายไปหมดเลย ไม่มีออกมาในโซเชียลมาพูดกระแทกแรงๆอะไรพวกนี้ไม่มีเลยเพราะอะไรพวกนั้นมันอยู่เป็น อยู่เป็นแล้วก็หาของวัตถุมงคลขายนู่นนี่นั่น แดกกับความเชื่อของประชาชนเหมือนกันแหละ แล้วคนพวกนั้นก็เอาเงิน สร้างชื่อเสียงของตัวเองโดยด้วยการ ออกรายการทีวีต่างๆโน่นนี่นั่นตามสเต็ปของตัวเอง ถ้าไล่ สาวมาตั้งแต่ยุคแรกๆก็จะเห็นหมดว่าทุกอย่างสร้างด้วยเงินและทีวีเท่านั้น จำไว้นะฮะผมอาจารย์คิงวัชรกาลเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีกต้องผมอาจารย์คิงเท่านั้นครับ